วัดคฤหบดีจรัญสนิทวงศ์ วัดคฤหบดี ตั้งอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบสี่ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เชิงสะพานพระรามแปด สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ จุดเด่นของวัดนี้ พระอุโบสถที่มีสถาปัตยกรรมตามแบบนิยมสมัยรัชกาลที่สาม มีลักษณะที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะจีน ก่ออิฐถือปูน ไม่มีช่อฟ้าใบระกา และเป็นวัดที่มีพระแทรกคำ พระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยก่อนสุโขทัย ศิลปะเป็นแบบเชียงแสนตอนปลาย ประดิษฐานอยู่ ภายในพระอุโบสถ เมื่อเข้ามาถึงบริเวณวัด สามารถจอดรถบริเวณลานจอดรถ จากนั้นเดินไปยังพระอุโบสถ บรรยากาศภายในวัดค่อนข้างเงียบสงบ มีความสวยงามและสะอาดสะอ้าน บริเวณด้านหน้าวัด เป็นที่ตั้งของวิหารจตุรุก ซึ่งมีหลวงพ่อพระพุทธแทรกคำองค์จำลองประดิษฐานอยู่ เมื่อเข้าเดินมาภายในประตูโบสถ์ก็จะพบกับพระอุโบสถ สถาปัตยกรรมเป็นทรงจีนหลังคาลดสองชั้น ไม่มีช่อฟ้าใบระกา หน้าบันประดับด้วยกระเบื้องเคลือบและเครื่องถ้วยชาม ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นลายปูนปั้นรูปดอกพุดตาล บานประตูหน้าต่างด้านใน เขียนลายต้นไม้และดอกไม้แบบจีน ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระแทรกคำ เป็นพระพุทธรูปเนื้อทองคำโบราณ ปางมารวิชัย สมัยเชียงแสน มีพุทธลักษณ์งดงามเป็นพระพุทธรูปคู่ศักดิ์สิทธิ์ คู่กับพระแก้วมรกตที่อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเก้าองค์ ตามคติความเชื่อของผู้บนบานศาลกล่าว พระแทรกคำ เชื่อกันว่าผู้ใดมีความทุกข์ร้อน ก็มักไปกราบไหว้บนบาน ของที่นิยมถวายได้แก่ ข้าวเหนียว ลาบเนื้อ ปลาร้า ไข่เป็ดหนึ่งร้อยฟอง พวงมาลัยและทองคำเปลว ส่วนมหรสพที่ถวายมักเป็นละครชาตรี หมอลำ หรือแอวลาว หลังจากไหว้พระพุทธแทรกคำ เดินออกมาบริเวณริมน้ำเจ้าพระยา มองเห็นสะพานพระรามแปด จุดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุเจดีย์ สร้างแบบเรียบง่าย ตามคติพระสถูปที่พุทธคยา บนยอดเป็นรูปจำลองของพระอบที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมด้วยจารึก เจดีย์นี้สูง ยี่สิบเอ็ด เมตร จะเห็นเด่นชัดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ประวัติหลวงพ่อแทรกคำ วัดคฤหบดี ประวัติหลวงพ่อแซ่คำวัดคฤหบดี หลวงพ่อแซ่คำหรือพระแซ่คำมีประวัติการได้มาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ว่าในสมัยรัชกาลที่สามพระยาราชมนตรีซึ่งมีนิวาสถานไปพำนักที่แพข้างวังหลวงอุทิศที่อยู่เดิมสร้างเป็นวัดแล้วทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นพระอารามหลวงพระราชทานนามว่าวัดคฤหบดีอาวาสในสมัยนั้น พระยาราชสุภาวดีหรือเจ้าพระยาบดินทรเดชาเป็นแม่ทัพเสร็จจากศึกปราบกบฏเวียงจันทร์แล้วยึดทรัพย์สมบัติกลับเข้ากรุงเทพรัตนโกสินทร์มากมาย รวมทั้งพระพุทธรูปสำคัญคือพระแซ่คำ
ประวัติหลวงพ่อแซ่คำ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย พระญาณรังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดคฤหบดี ในขณะนั้นมีสมณศักดิ์เป็น พระครูธรรมาภิรมย์ ได้ปรารภถึงหลวงพ่อแซ่คำว่า ผู้ใดเป็นผู้สร้างกันแน่ โดยพระพุทธรูปมาจากเวียงจันทร์ มีอายุราว เก้าร้อย ปีในสมัยสุโขทัยตอนปลาย ถึงสมัยพระนางจามเทวีสร้างเมืองหริภุญชัย ทั้งนี้ พระนางจามเทวี พระธิดาของกษัตริย์แห่งอาณาจักรลาวปุระ ได้ไปเป็นนางกษัตริย์ครองเมืองหริภุญชัย จากการที่ห่างบ้านเมืองมา ทำให้พระนางรำลึกถึงพระคุณแม่พระชนกชนนี พระนางจึงมีพระราชประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปสามองค์คือ พระเสริม พระสุข พระใส รุ่งขึ้นเช้า พระนางเสด็จพระราชดำเนินมายังมณฑลพิธี เพื่อทรงเปิดงานสมโภช ขณะกำลังนมัสการพระพุทธรูปทั้งสามองค์อยู่นั้น พลันปรากฏพระพุทธรูปทององค์หนึ่งลอยมาจากอากาศ ลงมายังบริเวณมณฑลพิธี เข้าประดิษฐานแทรกอยู่ท่ามกลางพระพุทธรูปทั้งสาม พระพุทธรูปทององค์นี้ ถูกต้องตามตำรามหาปุริสลักษณะและสวยงามมาก เมื่อมาแสดงปาฏิหาริย์ปรากฏต่อพระพักตร์พระนางจามเทวี และชนทั้งหลายณมหาสโมสรนั้น พระนางก็ทรงโสมนัส ให้มีพิธีสมโภชพระพุทธรูปทั้งสี่องค์ โดยเหตุที่พระพุทธรูปที่ลอยมาจากเบื้องนภาอากาศ และเข้าประดิษฐานแทรกอยู่กลางพระพุทธรูปอีกสามองค์ จึงพระราชทานนามว่าพระแทรก แต่เนื่องจากเป็นทอง จึงมีชื่อต่อว่าคำ เป็นนามว่าพระแทรกคำ ซึ่งเป็นชื่อเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ตลอดมา พระแทรกคำเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ เป็นที่เคารพบูชา และเป็นพระพุทธรูปที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับพระแก้วมรกตมาตลอด เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช อัญเชิญพระแก้วมรกตมาจากนครเชียงใหญ่ กลับไปยังล้านช้าง ซึ่งตรงกับช่วงกลางสมัยกรุงศรีอยุธยา ทรงประดิษฐานพระแก้วมรกตไว้คู่กับพระแทรกคำองค์นี้ ต่อมาเมื่อทรงย้ายพระราชธานีจากหลวงพระบาง ลงมายังเวียงจันทร์ ก็โปรดให้เชิญพระแก้วมรกต พระบางและพระแทรกคำลงไปประดิษฐานณราชธานีใหม่ด้วย พระแทรกคำจึงนับเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญองค์หนึ่ง ยิ่งในรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี ไปทำศึกเวียงจันทร์ ได้อัญเชิญพระแทรกคำกลับมาถวายสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ประดิษฐานไว้ที่ฐานชุกชี ที่วัดอรุณราชวราราม ต่อมาพระยาราชมนตรี ผู้ต้นสกุลพระมรมนตรี ซึ่งเป็นข้าราชบริพารเก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งยังทรงกรม สร้างวัดคฤหบดีขึ้นน้อมถวายเป็นพระอารามหลวง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าจึงได้พระราชทานพระแทรกคำไว้เป็นพระประธานในพระอุโบสถ พระแทรกคำเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ เป็นที่เคารพบูชา และเป็นพระพุทธรูปที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับพระแก้วมรกตมาตลอด เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช อัญเชิญพระแก้วมรกตมาจากนครเชียงใหญ่ กลับไปยังล้านช้าง ซึ่งตรงกับช่วงกลางสมัยกรุงศรีอยุธยา ทรงประดิษฐานพระแก้วมรกตไว้คู่กับพระแทรกคำองค์นี้ ต่อมาเมื่อทรงย้ายพระราชธานีจากหลวงพระบาง ลงมายังเวียงจันทร์ ก็โปรดให้เชิญพระแก้วมรกต พระบางและพระแทรกคำลงไปประดิษฐานณราชธานีใหม่ด้วย พระแทรกคำจึงนับเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญองค์หนึ่ง ยิ่งในรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี ไปทำศึกเวียงจันทร์ ได้อัญเชิญพระแทรกคำกลับมาถวายสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ประดิษฐานไว้ที่ฐานชุกชี ที่วัดอรุณราชวราราม ต่อมาพระยาราชมนตรี ผู้ต้นสกุลพระมรมนตรี ซึ่งเป็นข้าราชบริพารเก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งยังทรงกรม สร้างวัดคฤหบดีขึ้นน้อมถวายเป็นพระอารามหลวง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าจึงได้พระราชทานพระแทรกคำไว้เป็นพระประธานในพระอุโบสถ พระแทรกคำเป็นพระพุทธรูปที่มีชาวบ้านให้ความเลื่อมใส มีความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าผู้ใดมีความทุกข์ร้อนก็มักไปกราบไหว้บนบาน ของที่นิยมถวายได้แก่ ข้าวเหนียว ลาบเนื้อ ปลาร้า ไข่เป็ดหนึ่งร้อยฟอง พวงมาลัย และทองคำเปลว ส่วนมหรสพที่ถวายมักเป็นละครชาตรี หมอลำ หรือแอวลาว